แจ้งตำรวจว่ากินไส้อ่อม ไอ้นึง
นี่แหละ
กูต้อง แชร์ stream ก่อน เพื่อจะได้มีคนมาดู แล้วเราก็จะดังเข้าใจไหมฟุกเราจะดัง
ยีพี่ ที่ว่า
ไส้อ่อมแม่บอกให้หนูกินไส้อ่อม ยังละอ่อนยังสาวแม่บอกให้กินไส้อ่อมก่อน เย้ เอฟห้าก่อน ไส้อ่อมแม่บอกให้กินไส้อ่อม กูต้อง แชร์ แชร์คลิปดีกว่า ไส้อ่อมแม่บอกให้กินไส้อ่อม แชร์กลุ่ม กลุ่มอะไรพับจีอะ พับ
นนท์บอกแล้วเข้าเกมไม่ได้
เป็นที่อะไรเข้าเกมไม่ได้ มันเป็นยังไงวะเข้าเกมไม่ได้
พับจีเข้า ไม่
มันเป็นไงเข้าไม่ได้ หายฟูเข้าได้ยัง เย็ดเค
นนท์มึงเข้าไหมครูเข้าเข้าไม่ได้อ่ะ
ทำไมเข้าไม่ได้
อ้าวทำไมทำไมเสียงมันกระตุกแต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 กอ่ะอ่ะ
จะไปรู้กับมึงไหมเนี่ย โมซีวีซีไหมเพื่อน
เฮ้ยใส่ตรงหน้าจอคอม แล้วนนท์มึงตั้ง พับจี เป็นอันนี้ยังไงนะ
อะไร
เป็น อะไร Windows อะไรของมึงอะ
ตั้ง ตั้งแบบไร้ขอบ ไร้ขอบแม่บอกให้หนูไร้ขอบยังละอ่อนยังสาวกระเป๋าไร้ขอบ
ไร้ขอบมันเป็นยังไงวะ
ก็ก็เหมือนโหมด Windows ละ เอาไว้ stream ได้
เอาไร้ขอบมันก็เป็นเต็มจออะ
ก็ใช่ไงแต่มันก็ ถ้าเต็มจอแต่มันไล่ stream ได้ ไร้ขอบ
มันปรับอะไรได้ไหมเนี่ย
เล่นโหมด สี่ วี สี่ ไงวะ
นี่ไง
ไหนไหนมึงนี่ไงนี่ไง
ทำเดี๋ยวเชิญไป
เออเชิญมาเชิญมาน้อง
สี่สี่เขาออกแล้ว
อ๋อเหี้ยอะไรมึง เว้ยคน live stream เลย
วันไหน
วันนี้เหรอ
เชิญไปแล้วเข้ามาสี่สี่
มึงแน่ใจว่าสี่วีสี่
ใช่
สี่วีสี่พ่อมึงนี่มันดูโอ้ อ๋อเนี่ย
นี่อ่านดูดิ
มาแล้วมาแล้วโอเคไป เออเออเออ
มันเล่นมันเกิดได้รัวๆไหมนนท์
เออก็ได้รัวๆ
มันแข่งกันที่อะไรคิวหรือว่าอะไร
คิวคิวใครคิวครบมั้งจะไม่ผิด
อยากได้เนี้ยว่า นนท์
อะไรล่ะ จ้าจ้า อะไรฟุก อะไรฟุก ไอ้ฟุก ไอ้ฟุกนี่เงียบเดี๋ยว
Chokanon เลือดขามปลอม
ฮัลโหลมึงได้ยินกู
Chokanon เลือดขาม
มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
ไม่ได้ยิน
เออแล้วแต่เน็ตมึงหลุดแล้ว
โอ้เสียงมันกระตุกว่ากระตุกกันทุกวันเลย
เน็ตมึงไม่ดีเปล่าวะ
เริ่มยังเนี้ยอันนี้เริ่มยังอ่ะ
ยังกำลังหาปืนอยู่
นนท์ฮัลโหล
กูหาปืนอยู่
ไม่ได้ยินว่ะ
ช่างหีแม่มึงเถอะ
อุ้ยมันเริ่มแล้วเหรอ
ไหนเขากำลังจัดสรรหาลูกกระสุนปืนกันอยู่ เอาเล็ดนะ ไม่เอานี่
แลกอะไรเนี่ยเสียงแม่ง
มึงอะไรเหี้ยมึง เออเขายิงกันแล้วก็ยิงกันแล้วฟุก
เฮ้ยเสียงปิงยังวะ
มึงได้ยินกูไหมเนี่ย มึงดูใส่แค่จับแค่นี้พอ แต่งปืนไม่ต้องแต่งเยอะหรอกเออแต่งก่อน เอาแต่งแบบดีๆกัน มันเข้ามาแล้วฟุกมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เอาเพื่อนโดนยิงหลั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 ง หลังหลัง
ไอ้เหี้ยกำลังแต่งปืนอยู่เลยกู แตกหนึ่ง มาดิสัตว์
โคตรแหลกอ่ะ
โอ้ยแหลกจริงแหลกจริง
เสียงอ่ะเสียงแหลก
แหลกในในเกมก็แหลกไอ้สัตว์ อุ้ย มันจะไม่เข้ามือเฉยเลยควายเดี๋ยวเจอกู
โอ้แม่ง
ไอ้ฟุกก็เอามาแจกแจกอย่างเดียวแล้วมึงเนี่ย หาแจกแต่เขาเยอะ วับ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 สเต็ปกูมีนี่เขาต้องขึ้นมาบนนี้ ปึ๊บโอ้ย วับ เฮ้ยเพื่อนแตกเพื่อนแตก เอา หัวแตก เอ้ยโอ้ยตัวปิวเลยเฮ้ยมันมาไหนวะ ไอ้พวกเนี่ยมันจะแพ้แล้วเนี่ย ฟุกแม่งสกปรกอ่ะเอ้ย อุ้ย ฮัลโหลฟุกได้ยินกูไหมเนี่ย
เว้ยเราได้ห้าเองนนท์
เออเกาหน่อยเถอะไอ้เหี้ยกูพยายามยิงสุดฝีมือกูแล้ว ยังไงกูเจอแล้วหนึ่ง ไอ้ฟุกหน้าเราเสื้อแดง แตกแตกแตกอุ้ย สวยสวยสวย ฟุกมึงยิงบ้างเนี่ย ช่วยชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อย กูมาถามมันแล้วฟุกกูมาถามมันแล้ว อุ้ยสัตว์เอ้ยมันเจ็บมันเจ็บฟุกมันเจ็บ
ฮัลโหลฮัลโหล
มึงได้ยินกูไหม มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เสียงหายไปไหนวะ
มึงอะเสียงหายไปไหนกูฆ่าแม่ง เจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้พวกหลังเข้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลูกกระสุนหมดไอ้เหี้ย
เสียงไอ้นนท์หายอีกแล้วป่ะแม่ง
ช่างหีแม่มึงเดี๋ยวไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย ตายไอ้เหี้ย ไอ้พวกแม่งตัวแจกจริงเหรอ แตกแตก วะ
เจอลูกซอง
แตกแตก โอ้ยโอ้ยลูกกระสุนลูกกระสุน เจ็ดแม่ ลูกกระสุนไม่ reload ให้กูเลยอ่ะ
แตก
เดี๋ยวเราหยิบกระสุนไปสองเอ้ยเราหยิบปืนไปสองกระบอกดีวะ ผมหยิบปืนไปกี่กระบอก เอาปืนนี้ไปเวส
ไก่ไง
เอาไม่มีลูกกระสุนลืมหยิบลูกกระสุนมาไม่เป็นไร วะ โอเคได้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  โอเคเดี๋ยวเจอกันน้องชาย
เสียงแม่งแหลกอ่ะเล่นไม่ได้เลยอ่ะ
เจ็บอุ้ย ไอ้ที่นี่มันเอาเรื่องยังวะ มึงเอาเรื่องยังอ่ะ วะ ขวา อุ้ย ไอ้ยี่มันโหดจังวะ สโคปกูมองไม่ไกลว่ะขอสโคปใหม่ก่อน คูณสองไม่ถือ เอาคูณสองมาเนี่ย มันมองไม่ถึง ถ้าคูณสองอะได้อยู่เอ้ยเนี่ย เฮ้ย
กดอะไรวะน
อุ้ยี่
มันเปลี่ยนนะเนี่ยวะ
กูยิงตายยากอะวะ แม่งสวยกูนิดเดียวกูแตก กูเอากูเอา อุ้ย แล้วยี่นี่ก็ไม่ยิง
แพ้
โอ้ไอ้ฟูแม่งก็เล่นโง่เกินไอ้เหี้ย
แพ้
มึงจะตะโกนหาแม่มึงเหรอ ไอ้สัตว์
ฮัลโหลฮัลโหล test อะแหวะ เสียง ตามเมื่อกี้ นนท์ไปไหนนนท์ไปไหน นนท์ไปไหนนนท์ไปไหน
เสียคุยไปน้องกูอะ
<laughs> มาแล้วได้ยินเสียงละตอนแรกเสียงไม่มีอ่ะ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนนะไอ้เหี้ยแต่แม่งเล่นโหดมึงไอ้เหี้ยแม่งยิงกูแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หรือว่ากูไม่
มันดักมุมกันน่ะมันดักเหลี่ยมมันดักเหลี่ยม
หรือว่ากูไม่ค่อยเล่น มึงไอ้โอ้แหกปากหาแม่มึงกูเริ่มหัวร้อนแล้ว
เกมทำไมเสียงไม่ได้ยินแต่อยู่ข้างนอกเกมไม่ได้ยินเสียงวะ
ไอ้เหี้ยแล้วกล้องกูเป็นเหี้ยนะ
กล้องเป็นปลาวาฬ
กล้องเป็นหีแม่มึง
เกิดยังเกิดยัง
กล้องก็คือกล้อง แต่ถามชาวประมงก็คงบอกว่ากล้อง
บอกว่าเบ็ดแล้วว่า
ว่าหีเบ้เบื่อฟุกเอ้ย
เอ้ยใจเย็น
หาของแต่งปืนดีๆก่อน มันใส่กันยับแล้วอ่ะ พูดหน่อยฟุก ช่วยพูดหน่อยอย่าเป็นตัวถ่วงให้หลายเลย แค่นี้ก็แบกไม่ไหวแล้ว รักก็คือรัก หลงก็คือหลง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาโชว์ stream หน่อยดิ
เดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์ เป็นไง first kill มาดิสัตว์กูนำมาวันอยู่แล้ว
ดักมุมดักมุม
เขาบอกว่าเล่นเหลี่ยมซิกเองเหรอเขาเรียกว่าเหลี่ยมซิก เปิดมาดีแสดงว่ากูต้องเล่นดีบอกเลยเฮ้ยเหี้ยกูติด อุ้ยเจ็บแล้วฟุกเจ็บแล้ว ไอ้ฟุกตัวเอาตัวขวาตัวขวาทางขวาเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บหนักมาก ขวามือเจ็บหนักมากฟุกได้ยินเปล่า เฮ้ย แตก
อุ้ย โนวัน
ไอ้เฮ้ยแม่งคุมโคตรยากเลยสัตว์ปืนนี่ก็ได้
เหลี่ยมเลบานอน
เฮ้ยซ้าย เสียงตีนซ้ายมือเฮ้ย ลงก็คือลง ชอบชอบปนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุมไหนวะไอ้สัตว์หลบก่อนแล้วกู เฮ้ยเฮ้ย มึงยิงกันตรงไหนนักหนาโอ้โห สัตว์หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วเป็นไงสเต็ปหลบไอ้เหี้ย หลบแต่คนนี่เหี้ยตัวในเกมไม่หลบเลยสัตว์เอ้ย ยี่ห้าฟาเรนไฮต์ฟุกยี่ห้าฟาเรนไฮต์ มึงดูแรงลมดีๆนะฟุก มึงได้ยินกูไหมเนี่ยฟุก
นนท์ไปหลักตุยเขาเหรอ
เอาเหี้ยมึงจะยิงทำเหี้ยอะไรล่ะ มา
นนท์หลักตุยนะนนท์ดักตุยนะ
มาฟุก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  เอาที่นี่ ยิงวิ่งนำกูอะไรไปแล้วไปแล้วกูวิ่งแล้วถอยถอยฟุก มันยิงกันอยู่เมืองเอ้ยมันมันมันบุกฐานเราเหมือนกันไปไปไปฟุกไป มันยิงทีมเราเด้เลย มันอยู่ไหนวะอ้าว อุ้ยเจ็บเจ็บฟุกยิงหัวไหลเม็ดอยู่
เรียบร้อยยิงตายคาบอเลยตายคาบอ
สวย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  เขาบอกเกิดไปดีสัตว์
ดัก
เอาเอาไอ้เหี้ยเอา
อยู่บอ ดักอยู่บอ
ไอ้ฟุกมันอยู่ไอ้ตรงตู้คอนเทนเนอร์แดงหน้าเราเลย ไอ้กูไม่เห็นมันอะ ซ้ายซ้ายตู้คอนเทนเนอร์ซ้าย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  มันอยู่ตู้ตู้คอนเทนเนอร์ซ้าย นี่ไงสัตว์ เฮ้ย
เอ้ย ยู เอ็ม พี โคตรโหดอ่ะ
มันเจ็บแล้วฟุกเอาหน่อยดิเฮ้ย ทำไมรอบนี้สู้มันไม่ไหวเลย ไอ้ที่นี่มันแอคกันนะ มันแอคเลยนะมันยิงเราได้มันแอคเลย มันตายมันตายเรียบร้อย มันตายหรือเราจะตายวะ มากูมุมซ้ายมั่งกูมามุมซ้ายแล้ว กูโยกกูโยกเขาเรียกว่าโยก เอา โอ้ยสัตว์เอ้ยมาตรงไหนวะ ยูเอ็มพีแม่งโหดว่ะ มา กูจะเอาแบบลงลากลงหัว อุ้ยค้างไอ้เหี้ย ยู เอ็ม พี แม่งโหดวะ ไม่เอาห่าง
เอาระเบิดมาจากไหนกันนะ
ห่างกันไม่เยอะห่างกันไม่เยอะมันก็เลขห้าไงเพื่อน มันพยายามอ่อนดิปุ๊บ โอ้ย ซ้ายซ้ายขวา แตกหัวแตกหัวแตก เฮ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บฟุกเจ็บหนักนู้นน่ะ ไอ้ยี่แต่ไม่แตกเฉยเลย พยายามกดแล้วนะกดยัดอยู่นะ มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
ยู เอ็ม พี โหดดิ
เฮ้ย เฮ้ยแตกเฮ้ยฟุกมาอีกตัว แตก เอาจริงแล้วกลัวจริงแล้ว ไอ้ฟุกแตกเยอะอุ้ยอุ้ย ซ้ายมือ แตกอุ้ยเหี้ยกูโน่ นี่
ต้องไปดักอยู่บ่อเกิดมัน
มึงไปดักทำนี้อะไร หลังหลัง หลังยิงหลังยิง กูกูคืบคลานเข้าไปแล้ว อุ้ย แตกแตกเฮ้ยฟุกฟุกฟุกข้างหน้ากูข้างหน้ากูฟุกเอาดิ ไอ้ฟุกแตกเหรอไอ้ฟุกสวยฟุก เฮ้ยนี่ไง ฟุกหน้าเราหนึ่งตัว
ในรถในรถ
ยัดลงหมดยัด แตกแตก ไอ้ฟุกโดนอะไรอ่ะ เอ้า อุ้ยทำไมไม่ลากเมาส์ไม่ลง
เอ้ยสกอร์สูสีอยู่ตาเนี้ย
กูลากเมาส์ไม่ลงเมื่อกี้ ข้าเก้าตายแปดแล้วเว้ยเอาเรื่องอยู่รอบนะ <laughs> เรื่องเหี้ยอะไร วะ ดูดีพวกดูดีใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งพูด เราห้ามพูดด้วย เขาพูดเออ เฮ้ย
อยู่ในรถบัสกันน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้โอ้เสียจังหวะกูเสียจังหวะเสียจังหวะ กูเสียจังหวะกูเสียจังหวะ อุ้ยเย็ดแม่ สวยสวยสวย กูยิงตัวนั้นอะไปแล้วตัวหนึ่งอะเออ
อุ้ยเนียว่ะ
เออฟุกสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้สกอร์มันนำอยู่นะ
ซ้าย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  กูเอง มาตัวหนึ่งเฮ้ย ไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ย หัวเหล็ก อุ้ยฟุกฟุกฟุกเจ็บแล้วเจ็บแล้ว หลังมึงอะเจ็บแล้วหลังมึงอะ เฮ้ยแต้มเราตามเขาเยอะแล้วเนี่ยฟุกเอาหน่อย อุ้ยไม่โดนเลยสัตว์เอ้ยกดไงของกูเนี่ย จะยิงแต่หัวเขากูก็ได้
ตาย
อุ้ยสี่สิบแล้วจะสี่สิบแล้วฟุกอีกห้าตัว อย่าบัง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 เอาอุ้ยควายเอ้า
โอ้ย
เย็ดแม่ บังกูทำไมวะ เอามันไม่กดสโคปให้กูอะเอากูกดคลิกโอ้ เมาส์ค้างเปล่าวะ อ๋อ โอ้
โอ้แพ้
แพ้แก ไอ้เหี้ยเมาส์ไม่ไม่กดสโคปให้กู
เราเทสนนท์
อะไร มึงเป็นไมมึงเป็นเหี้ยนักหนา
ฮัลโหล มันหลุดแล้วมันหมดมันจบเกมแล้ว
อะไรมึง
มันจบเกมแล้ว
เออกูรู้ไอ้ควายกูดู stream กูอยู่ ปัญญาอ่อนเหี้ยมึง แม่ง
มันจบเกมแล้ว
อะไรมึง มึงเหวอคุยอะไรมึง ไอ้พวกมันเหวอจริงนะไอ้เหี้ยเนี่ย ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เหวอคุยอะไรวะ มึงเหวอคุยอะไรฟุก ฮะ มึงเหวอไอ้เหี้ยมึง แล้วมึงไม่กดอ่ะ
มันจบแล้ว
อีแดงมึงเหวอไอ้เหี้ยอะไร ควาย ยึดแม่กูออกแล้วไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยของแม่งเหวอ
กดเลยไหมนนท์
มึงอะปัญญาอ่อนเหี้ยจบแล้วจบแล้วพ่อมึงกูออกมาตั้งนานแล้ว ขำขำพ่อมึงเหรอ ฮะอีแดงนะสัตว์ ให้กูหัวร้อนพูดแค่ไหนไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อน กูออกมาตั้งนานแล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้วพ่อมึงอะแทนที่จะกด จบแล้วจบแล้วไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน หน้าโดนส้นตีน
ก็เสียงมันดีเลยอะ
เสียงเหี้ยดีเลย ของมึงอะพังไอ้เหี้ย
กูเพิ่งได้ยิน กูเพิ่งได้ยินเสียงมึงเมื่อเมื่อกี้ในเนี่ย
มึงอะพังไอ้ควาย อะไรมึงอะไรมึง มาถึงห้าวๆเลยนะไอ้สัตว์
นอนอยู่บนรถบัสรถรถ
พุ่งวิ่งผ่านไปทำเหี้ยนะเขายิงหลังมึงไงควาย โอ้ โอ้ ยิงทะลุเหล็กก็ได้โอ้เจริญเด้อ โอ้โหโหสัตว์ เนี่ยมันยิงจากตรงไหนวะ เก้าศูนย์นั่นเนี่ยไอ้เหี้ย กูมองไม่เห็นตัวมันสักตัวเลย ไงเจอหนึ่ง โอ้ย อยู่ไหนนักหนาวะไอ้สัตว์ ยิงกูจ้างไอ้สัตว์ โอ้โห อะไรวะ อุ้ย มันยิงกูตรงไหนกันนักหนา
โอ้ยมันอยู่นะวัด
แตกแตก แม่งเอ้ย ไม่ตายสัตว์ พวกขี้นี่ก็แต่แจกเขาจังไอ้เหี้ย โอ้โหสองสามตัวไอ้เหี้ย ดูเพื่อนเราทำเหี้ยกันไม่รู้ โอ้สโคบไอ้เหี้ย โคบปัญญาอ่อนนะเปล่าวะไอ้เหี้ย สัตว์เย็ดแม่ โดนยับไอ้เหี้ยโดนยิงยูยี่เหมือนขี้หมาสัส ยิงกูจะโอ้โหไอ้สัส ไม่ทำเหี้ยเสียงพัดลมแม่งก็เข้าจังเลยไอ้เหี้ยฟุกเนี่ย บ้านแม่งขายพัดลม เย็ดแม่ พัดลมแม่งดังชิบหายไอ้สัส น่าโดนต้นตีนเตะปาก อืมสัส เออ